สวัสดีครับผมนี่ก็คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับผมเรานี้เรามา ทำกัญชาตากแห้ง ตากแห้งเสร็จเราเอาไปต้มนะครับผมเป็นยานะครับ
ต้ม
เพื่อบรรเทา
แก้โรคมะเร็ง
เอ่อโรคมะเร็งสุขภงสุขภาพนะครับผม
เบาหวกเบาหวาน
อืมแก้ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้เอาไปดูดนะครับ มันไม่ดีนะครับ
อืมอย่างคนเก็บอยู่นี่เขาก็ไม่ดูด
เรา อืมคนเก็บก็ไม่ดูดนะครับ
<laughs>
<coughs> บ่ดูดแต่ว่าตอนท้ายแล้วก็หัวกันบ่เซาอยู่ว่าติ
เออ
คักเลยแหละ บังนี่
อันนี้อันนี้บ่เอาเลยมันอ่อน
กระเทินก็ไปฝากพ่อใหญ่สลักบ่โลดเดี๋ยวก็ฮุบฮุบซุมนี่ใส่ถุงเบิดนั่น
บ่ว่า มีอยู่อยู่บ้านเขามีเป็นกระสอบเหมือนกันต้น
อืม
เขาไว้เราต้มย้อน
อืม
เป็นกระสอบเหมือนกันนะต้นมัน